นี่คือทะเลหมอกเนาะทีผ้าแดงเนาะอยู่ที่เมืองงอยแขวนวงพระบางเนาะถ mm ้า hmm. ท่านไดอยากมาชมวิวงามๆแบบนี้เนาะมาได้เด้อทีผ้าแดงทีผ้าแดงเมืองงอยแขวนรวงพระบางเนาะ mm hmm. ตอนนี้ ทะเลมอกวิวงามๆมอกได้คำเดียวสุดอยอดกล่าลงไปไ้จย <c oughs> I do